สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นำคณะผู้บริหารในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับเมตตาจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม นำพระภิกษุสงฆ์และสามเณรรับบิณฑบาต โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีนางศศิวิภา อัมพรสิทธิกูล ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เข้าร่วมพิธี ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เขตพระนครกรุงเทพ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ยังนำผู้ร่วมพิธี กล่าวถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดาซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ทรงมีพระปณิธานที่มุ่งมั่น แน่วแน่ในการแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธาน และพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด บนฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยทรงทุ่มเทอุทิศพระองค์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ สนองพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูคุณภาพชีวิต ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ราษฎรผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตชายแดนที่มีความเจริญยังเข้าไม่ถึง ให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน รวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อความมั่นคงของประเทศต่อไป
ในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็พร้อมสืบสานนำแนวทางการช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความช่วยเหลือ ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้ด้อยโอกาสมาปรับใช้ ให้สอดคล้องกับภารกิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ